เราจะเก็บเงินและใช้เงินอย่างไรนะครับที่ไม่ทำให้ชีวิตเราพังนะครับแต่เราก็ยังสามารถมีความสุขในชีวิตของเราได้นะครับเราต้องมีเงินสามประเภทนี้นะครับก็คือเงินเย็นเงินร้อนแล้วก็เงินเงียบครับเงินเย็นก็คือเงินที่เราไม่มีภาระความจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายในช่วงระยะเวลา สาม เดือน หก เดือนหรือ หนึ่ง ปีข้างหน้านะครับเพื่อที่เราสามารถนำไปลงทุนเพื่ออ่าเก็บดอกออกผลนะครับอาจจะลงทุนในหุ้นนะครับในกองทุนหรือนำไปใช้ในการทำธุรกิจก็ได้นะครับส่วนเงินร้อนนะครับก็เป็นเงินที่มักจะมีภาระผูกพันนะครับมีความเสี่ยงนะครับมาเร็วต้องใช้เร็วนะครับเช่นเงินหมุนเงินกู้ต่างๆเหล่านี้นะครับส่วนเงินเงียบนะครับก็จะเป็นเงินสำรองนะครับที่นอนเงียบๆอยู่ในสมุดบัญชีของเรานะครับอาจจะเก็บในรูปของเงินฝากทองคำนะครับหรือนำไปลงทุนในทรัพย์สินอื่นๆที่ปลอดความเสี่ยงได้นะครับโดยที่เราไม่นำมาใช้นะครับทั้งนี้เพื่อเก็บไว้เพื่อป้องกันนะครับความเสี่ยงในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาวะเศรษฐกิจตกงานหรือว่าเจ็บป่วยนะครับโดยสรุปนะครับก็คือว่าท่องไว้เลยนะครับเงินเย็นจะทำให้เรา รวยนะครับเงินร้อนจะทำให้เราจนนะครับส่วนเงินเงียบจะช่วยทำให้เรารอดได้ครับ